ว่าฉันบ่เหลืออีหลีแล้วก็สิไปถิ่มได้ขึ้นหนังข้วย
จีหนัง
เรียบร้อย
ภาพยนตร์ โอ้โห โอ้
แห้งแห้งนี่มันแดดครับ
มันแดดคักแห้งเลยตากคักเว้ย
ตาก
เนาะตากทิ่มไปเลยดิ
บ่ลงเลยเด้ตากแห้งแล้ว
โอ้ย ลองเบิ่งสิได้แหบบ่
บางเรื่องเดียว เออ
บางคักบางนี่
ว่าหนังงัวหน่อยเนาะ
หนังงัวน้อยยังเป็นจังซี่ล่ะ งัวแบ่งพูดแต่พุ่น อืม ลองมึงดู โอ้ บางอีหลีเว้ย ถือไฟมันสิกรอบเข้าเบิดแล้วบ่ ต้องจี้อย่างประณีตแล้วแนวนี้
เออ เออเอาจังนั้น นำ
อ่าไปแล้วโอ้
ไปปีกมา
จีหนังจีหนังจีภาพยนตร์มัน
บางคู
มันบางคักเว้ยพุ่นน่ะหดเข้าล่ะ
บาง
หนังงัว
อืมหดไปเบิด
แต่ว่าเขาบ่ค่อยได้มักกินหนังควาย
อืม
แม่น
จีแล้วมันยังคือเก่าเนาะ
ลองเบิ่ง
ตัวนี้จีหยังกัน
ขอทายอยู่จีดีอยู่
บ่
จีเด็ดอยู่อืมจีหนังพี่น้อง
เคย
อ๋อผมบ่เคยคือกัน
เสียแบบหนังไอ้
ไอ้จีมา
หนังงัวหน่อย
โอ้ย
โอ้เล็กขนาด
มันยาวซื่อๆยาวไกลปานใดอายุมันนะ
อืมมัน มันนี่กินไก่เขียวมันนี่
กาไก่เขียว
มันง่ายๆขาไก่เขียวมันนี่ อืมให้บอกว่า ตีบ่ดี จวดตัว นี่ เจอกันมันนี่ไก่เขียว นี่นู่นเจ๊แบบ เป็ดๆตวงๆอ่าปลา ยังดอกแดกดอกแดกสดๆอยู่ปลาคอ
เขียว
ปลาเข็งปลาเข็งยามแล้งเนาะ
ยังไหวนะ
ปลาคอยามแล้งโอ้ยแซ่บปานหยังพี่น้องเอ้ย
บักข้าวเทียม ที่จ้า
มื้อนี้ล่ะสิปิ้งกินกับไอ้ ตำบักหุ่งแซ่บๆมื้อนี้ กินข้าวกินน้ำได้กลัวนี่ อืมโอ้ยพุ่นน่ะจี้หนังพร้อม
ไปสิ้นขี่รถไกลมา
ตัวนี้ แนวแก้มดอกเนี่ย อืมเขากินข้าวแซ่บกลัวเนี่ยเขากิน กินแล้วนอนนะ คันบ่นอนก็เฮ็ดหยังหาแต่เครียด อืม อ่านี่ก็กินพอกินข้าวแซ่บเนาะบักไซติงลิง เออตารวงข้าว วะ ก็จริงๆมันก็บ่เกี่ยวเนาะ ผู้ใดก็โฆษณาแบบบ่มีสปอนเซอร์ไปได้ของมันอีหลี เอ้า โอ้ยกำลังยำเลย โอ้ยก็จี้จ้ะเชฟเพิ่นกำลังบรรเลงเลยมื้อนี้ กินข้าวแลงซื่อๆดอกบ่ได้เฮ็ดหยังแต่ละมื้อกับข้าวกินแล้วก็นอน แยกย้ายหาเฮ็ดงานกันยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงก็มาจอยกัน ตามวิธี เอาทุบก่อนว่าซั่น นี่หนังงัวน้อย
แม่ก้อย
เจียวอยู่เด้อล่ะจี้ได้อยู่จี้ได้อยู่ ที่แรกว่ามันสิจี้บ่ได้เนาะ
ได้เบิดละ
เอาแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
กินได้บ่ย่างย่างพ่อ
โอ้นี่หนังหนังหนัง โอ้เด็ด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 เด้ออยู่นี่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
ย่างย่างย่าง
เอาขึ้นข้างเลย แจ๋ว อืมทางนี้ก็กำลังบรรเลงสับยังไง
โอ้บักกล้องบักแดน
บักเบนผู้
จอนนี่บักเว้น
อืมโอ้ปลาผลนั้นเด็ดดอกๆเอียบเกลือใหม่ๆปลาเข็งเนาะ
โอ้ย
โอ้ยปลาคอเต้นบ่ทายเต้นออกว่ะอ๋อใส่เข้าไปบ่มีหยังดอกเกลือขี้เถ้าแอบเงาแอบอีกอย่างนะครับพี่น้องนี่ปิ้งปลาเข็งกับปลาคอหน่อยปลาคอกังหัวสั้น
ปลาหมอ
ปลาหมอปลาหมอปลาพยาบาลมื้อนี้ละปิ้งกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆมื้อนี้เฮ้ยโหนใส่เกลือมาเต็มคาราเบลโอเค
ไปเห็นป่นนี่จีก็จนตื่นเลย
อืม
ถ้วยใหญ่ทำได้ก็ตีเอาติดจนเต็มถ้วยเลย
มันจะตำคักเด้อกินเบิดอยู่บ่
คักคัก นี่อ่ะเรียบร้อยรอตำพี่น้องโอ้ไก่เขียวมัน
มันคือยำหนัง
ได้โยมันกินได้
อุ้ย
กันทีเดียวเกินมันบ่อยากกันเฮ็ด
จัด เต็มหีบ
ตักถ้วยเดียวก็จบแม่นบ่ได้
พี่น้อง เต็มคาราเบลอุ้ย
ต้มมันก็ต้มเอากระดูกมันต้มม้วนซีนไม่อยากต้มจักหน่อยเพราะไอ้
เนี่ยมันยังไป
สดน้ำเนาะ
บ่ยังดอกมันเกิดขี้เถ้ามันขี้ดินแถวนี้เอาใส่คลุกไป
กินมัน เบิ่งความเหมาะสม
เอ้ยเต็มไม่หีบเอาจังมารอเบิ่งคันบัดปัดสุกพุ่นล่ะเหลืองๆ
ไปบัดนี้ถ้าบ่ติดอีกบัดก็
อืม
อีกแล้วบัดนี้
อีกรูปโอ้พุ่นน่ะอุ้ยสีสันพี่น้อง
อย่างน้อยๆบ่รู้ดอกห้าหมื่น
ปิ้งปลาแซ่บๆมื้อนี้อู้หูหูยโอ้เด็ดเลยเป็นไหนเป็นไหนเป็นไหนวิธีอีสานมื้อนี้เฮาสมปีมาปุ้ยจริงๆอ่าจังได๋อย่าลืมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เด้อสมปีสมปุ้ยช่อง
เรื่องว่าเขา
เฮ็ดไว้หลายปีละ
ตั้งชื่อใหม่กิ่งทองใบหยก
ยอดผู้ติดตามก็พอถึงห้าร้อยเท่านั้นละอ้าวติดตามมันได้หลายๆนะครับมาพี่น้องปิ้งปลาเฮากำลังเหลืองๆมาต่อด้วยตำบักหุ่งมาเนี่ยบักพริกเผ็ดอีหลีเด้บอกเลยเดี๋ยวสิต่อไปสิปลูกขายคันบ่เผ็ดบ่เอาเงินนะเนี่ยบอกตรงๆเลยล่ะเดี๋ยวสิสานต่ออยู่โอ้เผ็ดอีหลีถือใจอีหลีเอาให้เชฟเพิ่นโขกพริกก่อนอ่าพี่น้องใส่มะเขือเทศแซ่บๆใส่มะเขือเลนมะเขือเทศเนาะอ่าเชฟเพิ่นใส่จักหน่อยเนี่ยสูตรตำมาเบิ่งเพิ่นจะเปิดร้านได้บ่เนี่ยเดี๋ยวสิเปิดร้านกับข้าวดอกเดี๋ยวสักวันเพิ่นเน้นสีสันใส่ไปอ่ามะเขือเทศ
มันคือเตียนมันถือใส่หลายบัง
<laughs> <laughs> น้ำปลาหนึ่งบวง บวงใหญ่
อ่า
จวดแจ๋วบุ้ยอ้าว ฟ้าบโอเค
อืมพอ
ทุกคนหลับตา
อู้ยคือลงแห้งอะ
โซ โอ้ยหูมันใหญ่บ่ ทุกคนหลับตา เอาก็คือว่าล่ะของแซ่บก็ต้องใส่มันแซ่บตัวบ่แซ่บมันสิใส่หัวมันเนาะเออ แซ่บใส่หลายแซ่บหลายเขาว่าล่ะ
เด็ดบ่วะ
อ่าน้ำตาลลงไปจ้า โอเค
พอ
แจ๋วอ่าตามด้วยมะนาวจ้าฟึบ บีบมะนาวลงไปจ้า
กินหน่อยละ
อ่า
บ่มักใส่เปลือกมันมันขม
ขันมะนาวลงไปพูดเด็ดเด็ดเด็ด อ่าลงน้ำก่อนพี่น้องเฮ้ย แจ๋ว เฮ้ยพุ่นน่ะ น่ากินทีเดียวเชียว เอ้ยพุ่น อ่ายั่วพี่น้องใส่บักหุ่งแล้วบาดนี้โหด อ่าแจ๋วเอ้ยสีสันพี่น้องเอ้ย อ้าวอุ้ยพุ่นน่ะ แทบได้การ แจ๋ว
เพิ่มบ่ว่า
เอ้ยพุ่นน่ะ อ่า
อืมเก่งตำหุ่ง
นี่ละ ได้การ
ว่าเสียงมันของกินเด้อมันว่า
โหด
ของดีเด้
โอ้ยบ่มีผัก
เรียบร้อย
อืมป่นก็แซ่บเด้เพิ่นน่ะ
อืม วาสีวาสัน
ป่นมั่ง แกงก็ดูดหัวมันก็แซ่บมัน
อืม
ใส่ถุงแล้วจาดำมาห้อยไว้
เอาให้ไว้ให้หมาเอาไปกิน
เอาห้อยสูงๆ <laughs> เสียกู
ปลาคอ
โอ้ยของแท้ได้นี่พอได้เตรียมเราอยู่ได้นี่
เออเด็ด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 
ห้อย
มามาอ่ะโอเคพี่น้องก็จะประมาณ
เฮ็ดหยังบ่สูเอง
เอาไว้
นี้ครับผม
เอาไว้ให้เจ้าของ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกดกระดิ่งครับผมเดี๋ยวกินเพื่อครับผมมาที่นี่แซ่บๆ
เนื้อเพิ่นเอามาเนี่ยให้ไว้ให้ผู้ใหญ่บ้านยำนำเนี่ยบ่
หาผู้ใหญ่บ้านมาไปหนังบัดสิ
น้องกันครับผมเรียบร้อยแล้ว